สวัสดีเจ้า สวัสดีต๋อนเจ๊าเจ้า สวัสดีเจ๊าวันเสาร์ตี้ 6 สวัสดีเจ๊าวันเสาร์ตี้ 6 เดือนมิถุนายนเจ้า พ.ศ. 2563 นะเจ้าเน่อ วันนี้ศิริกานต์ก็มาขึ้นเจ๊าอีกแล้วเจ้า มาขึ้นเจ๊าอีกแล้ว มาขอกำลังแรงใจ๋ วันนี้ศิริกานต์หยุดเจ้า ก็เลยจะขึ้นสักเนาะ สักบึดสักกำเนี่ยเจ้า ช่วงเจ๊าๆ เนาะ แต่ต๋อนเย็นก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะเจ้าเน่อ ต๋อนเย็นก็ขึ้นเหมือนเดิมเจ้า แต่ว่าต๋อนเจ๊าก็ขึ้นสักบึดเนาะ ขึ้นสักบึด มาขอกำลังแรงใจ๋จากเปื้อนๆ เน่อเจ้า ใผตี้เข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เจ้า ตักคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ตักคอมเมนต์เข้ามาหาศิริกานต์จิม ศิริกานต์รออยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคน ขออนุญาตขยับโต๊ะนะคะ ขออนุญาตขยับโต๊ะนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ใครเอ่ยที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็พิมพ์ทักทายศิริกานต์ด้วยนะคะ พิมพ์ทักทายกันหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ เนาะ กานต์ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเวลานี้เนาะ แต่เมื่อวันอาทิตย์กานต์ก็ขึ้นเวลานี้นะคะ เมื่อวันอาทิตย์กานต์ขึ้นเวลานี้ ลองไลฟ์ผ่านหลังบ้านนะคะ แต่วันนี้กานต์ก็ไลฟ์ผ่านแอปเหมือนเดิมเนาะ กานต์ไลฟ์ผ่านแอปเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นเวลานี้จะมีเพื่อนหรือเปล่า <laughs> จะมีเพื่อนมาหาหรือเปล่านะคะ ก็ต้องลุ้นๆ นะคะ ลุ้นๆ ลุ้นๆ ค่ะ ลุ้นๆ ลุ้นๆ ว่าจะมีเพื่อนมาหาไหมนะคะ รอค่ะ รอเพื่อนๆ ค่ะ นั่งรอเพื่อนๆ นะคะ เนาะ ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 นะคะ ก็ไปตอบแทนเพื่อนๆ เนาะ ยังตอบแทนไม่หมดเลยนะคะ ยังตอบแทนเพื่อนๆ ไม่หมด ยังไปไม่หมดเลย พี่แต่การไปแล้วนะคะการไปหาพี่แต่แล้ว ไปตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ การไปดูอะไรนะของพี่แต่ พี่แต่ทำอะไรนะเมื่อวานนี้ อ๋อนึ่งปลานะคะเมื่อวานนี้การลงเวทีแล้วก็ไปกินนึ่งปลาบ้านพี่แต่นะคะ เพื่อนๆวันนี้วันเสาร์เนาะวันนี้วันเสาร์ใครหยุดบ้างคะ วันนี้สิริการหยุดนะคะหยุด2 วันนะคะหยุด2 วันหยุดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ก็เลยตอนนี้ว่างนะคะว่างก็เลยมาขึ้นนะคะ เนาะ สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีเนาะขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงหรือว่าอาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพื่อนๆใครว่างก็แวะมานะคะอ๋อสิริการน่าจะใส่ผิดเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง ออกก่อนดีไหมอะ เดี๋ยว ลงก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ